สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube แล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 นะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวMAYU799 จะมีการทำนาย ดวงชะตาในหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 12 นักษัตริย์ 12 ราศีรวมทั้งคนทั้ง 7 วันด้วยนะคะ คราวนี้เราจะมาดูความรักของคนทั้ง 7 วันนะเราจะมาดูคนที่เกิดวันเสาร์ นะวันเสาร์ดูซิความรักจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้นะทุกสถานะนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันอยู่แล้วก็คนที่เป็นโสด นะเรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณ สำหรับชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะเพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะ ดูเป็นแนวทางรู้เขารู้เราตั้งรับกับมันถ้าเจอปัญหานะคะ ชาววันเสาร์นี้จริงๆแล้วนะเป็นคนที่เหมือนกับ ถ้ารักใครหรือเปลี่ยนแปลงยากมากเลย มันเป็นความรู้สึกว่า รักก็รักมาก นะแต่ถ้าเขาได้เจ็บ เขาเจ็บไม่นาน นะลุกขึ้นสู้ใหม่ นะความรักก็เหมือนกันเจ็บปวดไม่นาน นะคะเป็นคนที่มี พลังชีวิตที่แกร่งนะชาววันเสาร์เนี่ยทุกเรื่องเลยอันนี้แต่ว่าเราจะพูดแต่ความรักอย่างเดียวนะคะเราจะมาเจาะความรักอย่างเดียว นะคะแต่ข้อเสียก็คือค่อนข้างจะเป็นคนที่หูเบาหน่อย ขี้สงสาร นะ แล้วก็ขี้น้อยใจ เป็นอย่างนั้นนะชาววันเสาร์ ในช่วงนี้ชาววันเสาร์เนี่ยความรักของเขาเนี่ย รักครอบครัวนะ มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัว นะคะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นะปัญหาฉันก็แก้ไป สู้ไปจนถึงที่สุดนะ ใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ว่างั้นเถอะชาววันเสาร์เนี่ยช่วงนี้นะ ใจเย็นแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างมีสติในเรื่องของความรัก นะ ในความสัมพันธ์นี่มันทุกข์ทรมานจิตใจมากมันแย่ มันเหมือนจะจบนะในบางคู่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาแยกสถานะให้นะคะ แบบใจเย็นมากฉันรักครอบครัวนะฉันถึงใจเย็นเนี่ย มีสติมากขึ้นแต่ฉันจะเลิกหรือจะหยุดจะจบ ก็ไม่เป็นไร ฉันพร้อมที่จะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ประมาณนั้นนะชาววันเสาร์ในช่วงครึ่งปีหลังสถานการณ์ของคนรักก็เหมือนกันไม่สนใจแล้วแต่คุณ แต่ถามว่า เขาคิดจะหาทางออกกับความรักไหมเขาก็คิดอยู่ มันเหมือนกับว่าให้อิสระนะคนรักนะเหมือนไม่สนใจให้อิสระเกินไป จนดูเหมือนกับห่างเหิน หมางเมินไม่สนใจ นะคะ สถานการณ์ของอนาคตเนี่ยเราจะมาดูอนาคตสั้นๆนะคะเราไม่ได้ดูตลอดนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่อนข้างจะ เหมือนกับว่าจะมีความรู้สึก สบายใจที่ฉันบางท่านตัดสินใจหลุดพ้นบางท่านตัดสินใจที่จะจบจะเลิก เพราะอะไรเพราะมันมีปัญหา บางคนนะอาจบางคู่นะมีมือที่สามหรือ ดูคนที่มีครอบครัวไปเลยก็แล้วกัน สำหรับคนที่มีครอบครัวจะมีปัญหาลักษณะของการช่วงชิงอยู่นะแต่ก็ยังครอบครองกันอยู่ดูมินเมมากอยู่ด้วยกันอยู่แต่ว่าเหมือนกับไม่สนใจกันอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานใจบางท่านเนี่ยมีสองบ้านนะ มีสองบ้านมีโอกาสที่จะ เหมือนกับว่าเธอก็ให้อิสระของเธอไปฉันก็อยู่ของฉันฉันรักครอบครัวฉันก็อยู่กับครอบครัวไปเธออยากทำอะไรก็ทำตามสบายใจมันเป็นอย่างนั้นนะ คนรักก็เหมือนกันสบายฉันก็ไปทำ สบายใจฉันแต่ว่าปัญหาความรักก็อยากจะแก้อยู่เพราะบางท่านอาจจะ ยังเหมือนกับสองจิตสองใจจะอยู่หรือจะไป อยู่อีกบ้านหนึ่งหรือว่าจะไปอยู่กับอีกคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะในกรณีที่คนมีปัญหานะคะ ใครไม่มีปัญหาก็ผ่านไปนะคะดูอย่าซีเรียสกับการทำนายของMAYU799นะคะ มันเหมือนกับมีโอกาสที่จะจบ นะแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันแบบทุกข์ใจอ่ะอยู่ไปงั้นแหละบางคู่นะอาจจะแบบฉันไม่ยอมช่วงชิงถึงไหนถึงกันประมาณนั้น แต่ว่าแต่ให้จบฉันก็ไม่แคร์นะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยในช่วงนี้นะคะ ปัญหาเนี่ยของบ้านหรือปัญหาใจโลเลวิ่งไปหาคนนั้นบ้างกลับมาหาเราบ้างอะไรประมาณนี้ วิ่งไปวิ่งมาแบบ นะตัดสินใจไม่ได้ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่แบบทุกข์ใจว่างั้นเถอะนะ คนที่มีครอบครัวเนี่ย ปัญหาเรื่องเงินด้วยส่วนหนึ่งกับการที่จะจัดการอยู่เพื่อครอบครัวนี่เพราะว่าเงินเงินทองทองต้องดูแลครอบครัวเพราะเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ ส่วนในสถานการณ์ของคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันโอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยโหมันเหมือนกับหมดรักกันนะ มันดวงข่มกันนะมันรักกันมานานแล้วโดยเฉพาะคู่ที่คบกันนานๆเนี่ย นะมันดูเฉยๆไม่สนใจไม่โรแมนติก อยากสร้างครอบครัวแล้วนะคนที่คบกันในบางคู่เนี่ยอยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวบางท่านเป็นม่ายที่รักลูกรักครอบครัวอยู่ อาจจะตัดสินใจมีใครสักคนก็เป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งในช่วงนี้ก็โหอยู่ด้วยกันเพราะว่า มันเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันในลักษณะที่แบบว่ามันจะเลิกก็ เหมือนกับว่า ยังรักอยู่อ่ะเหมือนกับว่าคนรักก็เหมือนกับ ไม่สนใจอ่ะแต่พยายามที่จะ พูดคุยนะเหมือนกับใจลึกๆก็มันอยู่ด้วยกันแบบทุกข์ใจถ้าไม่ได้รักกันหรือก็จบกันไปซะอะไรประมาณนี้นะ ดวงมันข่มกันนะบอกได้เลยดวงคนที่คบกันเนี่ยตอนนี้เหมือนโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีแฟนมีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟน นะคะ ไปไหนฉันก็ไปคนเดียวแฟนหายไปไหนอะคนรักอยู่ไหนอะ ปกติไปไหนมาไหนด้วยกันเดี๋ยวนี้ไปไหนละ อยู่ด้วยความทุกข์ มีโอกาสที่จะจบที่จะหลุดพ้นนะเพราะมันมีทางเลือก บางท่านอาจเป็นคนมีคนรักเป็นคนในเครื่องแบบประมาณว่ารักต่างวัยด้วยแล้วก็ ชาวต่างชาติด้วยในดวงมันข่มกันด้วยนะ อยู่ด้วยกันก็มาล่อแร่แล้วนะสำหรับคนที่คบกันกรณีคนที่มีปัญหานะคะใครเข้ามาดูไม่มีปัญหาก็ผ่านไปนะคะ มันดูเหมือนว่าคนรักไม่ใส่ใจอ่ะ คุณก็อยู่ของคุณไปต่างคนต่างอยู่ ใจเย็นมากนะชาววันเสาร์บอกได้เลยช่วงนี้ใจเย็นกับความรักมาก แต่ถ้าจบกันเขาก็ไม่สนหรอก ลุกขึ้นมาใหม่นะแต่ขอให้จบไปด้วยดีให้มันหลุดพ้นจริงๆจังๆประมาณนั้นนะเพราะว่าช่วงนี้ฉันก็เหมือนกับฉันอยู่คนเดียวอยู่แล้วอะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีแฟน นะคะ คนที่คบกัน ส่วนคนที่เป็นโสด นะเหนื่อยกับความรักเหมือนกันนะ เหนื่อยมาก จริงๆถามว่าอยากมีใครมันก็มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ก็เจ้าชู้กลุ้มกลิ่มไปวันๆน่ะ ยังไม่มีใครจริงจังเข้ามา เพราะว่า เหมือนกับคุยกันเล่นๆไป แต่จริงๆแล้วลึกๆชาววันเสาร์นี่เขาก็อยากสร้างอยากมีใครสักคนนะ แต่ในใจก็เหนื่อยอ่ะแบบ หาแบบใจเย็นน่ะคือฉันไม่รีบร้อนหรอกฉันก็คุยกุ้มกิ่มฉันไป คุยไปเรื่อยๆนะ ในอนาคตมีโอกาสที่จะคุย มีทางเลือกนะเพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณความเจ้าชู้ของชาววันเสาร์ที่เป็นโสดเนี่ย คุณอาจจะตัดสินใจยากในลักษณะของ มีสองคนเข้ามาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นในการเลือกในเรื่องของความรัก นะคะ แต่ก็เหนื่อยนะ เขาอยากสร้างครอบครัวอยากจริงๆจังๆ แล้วก็ยังมีภาระที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวโดยเฉพาะม่ายที่เป็นโสดนะคะ ก็คือยังรักครอบครัวอยู่ยังคิดว่ายัง ค่อยๆหาไปอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วรู้สึกมันเหนื่อยกับความรัก คนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้รักหรอกนะเขาเป็นคนที่สบายๆแต่ก็พยายามมองคุณอยู่นะ มองศึกษานิสัยใจคออยู่ นะคุณมีโอกาสจะเจอแต่คุณจะตัดสินใจยากหน่อยเพราะว่ามันมีสอง สองคนเข้ามานะมีคนให้เลือกอะนะคะ นะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันเสาร์ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดสรุปโดยรวมๆก็คือในความสัมพันธ์แย่อยู่นะมีความรู้สึกทุกข์ใจไม่น้อยเลยชาววันเสาร์อยากหลุดพ้นอยากจบ นะมันมีปัญหาเรื่องมือแบบใจโลเลนะ ดวงขมกันด้วยนะ มีแฟนก็ไม่เหมือนไม่มีแฟนนั่นแหละต่างคนต่างอยู่ คนรักยิ่งให้อิสระไม่สนใจกันโดยเฉพาะคนที่คบกันโอ้โหหมดรักกันก็ว่าได้จืดชืด คนโสดก็ นะเจ็บปวดมาแล้วเพราะนั้นคุยกับใครเนี่ยเขาใจเย็นๆค่อยๆเลือกสรรไป นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ